แล้วก็โลโก้เนี่ยก็จะมีเรดาร์ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็น Toyota ที่มีขอบสีฟ้าสัญลักษณ์ของรถไฮบริดเลยค่ะ ยังไม่พอยังเป็นลำโพง JBL 9 ตำแหน่งนะคะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์สำหรับสายที่ชอบฟังเพลงหรือฟังวิทยุมากๆเลยค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ ก็สามารถปรับความเย็นได้ตรงนี้ด้วย ได้ขึ้นรถมาแอร์ฉ่ำๆมีแอร์จากด้านหลังอย่างเงี้ยคือมันสบายมากนะคะ เทียบกับป้ายแดงได้เลย ตรงนี้ในส่วนของไฟหน้าก็ไม่เคยมีการถอดเปลี่ยนนะคะ ท่านผู้ชมจะได้สบายใจนะว่าออกรถกับเซลมุกบิ๊กคาร์เนี่ยไม่มีย้อมแมวแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลมุกนะคะ ที่เดิมเลยที่บิ๊กคาร์นะคะ วันนี้มุกมีรถเข้าใหม่มาแนะนำเอาใจสายประหยัดน้ำมันสุดๆ กับคันนี้เลยค่ะ TOYOTA CAMRY 2.5 HV PREMIUM ปี 2019 เดี๋ยวรอบคันเขาสวยยังไงเนี่ย เราไปดูกัน มาเริ่มต้นนะคะกันที่ด้านหน้าเลยเป็นไฟ daytime running light นะคะ สวยๆ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีความอมสีฟ้าตามแบบฉบับของรถไฮบริดนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอก กระจังหน้าเนี่ยเป็นสีเทาแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆคันนี้ แล้วก็โลโก้เนี่ยก็จะมีเรดาร์ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็น Toyota ที่มีขอบสีฟ้าสัญลักษณ์ของรถไฮบริดเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยทะเบียนก่อนส่งมอบนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้อยู่แล้ว ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยเรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ สภาพรถสวยมากๆมาต่อกันที่ยางนะคะ คันนี้เป็นยาง Bridgestone ปี 22 นะคะ เป็นล้ออัลลอยขอบ 17 นั่นเอง ขนาดยางคือ 21555R17 นะคะ คันนี้ยางก็คือยังคงสภาพดีอยู่เลย เป็นยาง Bridgestone ด้วย สวยมากเห็นไหมคะ แล้วก็พอมาพร้อมกับโลโก้ไฮบริดตรงนี้ ด้านของกระจกมองข้างเนี่ยมีเซ็นเซอร์เรดาร์ตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาจะมีการแจ้งเตือนเมื่อมีรถเข้ามาใกล้ หรือว่าเวลาจะเปลี่ยนเลนนั่นเอง สวยมากทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกัน ว่าคันนี้เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันที่เม็ดอาร์คของคันนี้กันนะคะ นี่ แน่นๆเดิมๆอย่างนี้เลย สบายใจได้เลยค่ะ ออกรถกับบิ๊กคาร์ยังไงเรารับประกันการันตีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมุกพาไปดูที่ประตูหลังกันบ้าง รอบคันก็สวยมากๆเลยนะคะคันนี้ ให้ feel ผู้บริหารสุดๆนี่ในส่วนของประตูหลังนะคะ เม็ดอาร์คแน่นๆจุกๆนะคะ ไม่มี อุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันนะคะ ไฟท้ายสวยใหม่เอี่ยมมากๆเนี่ยคันนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์รอบคันเลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยคันนี้ยังเป็นประตูฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วย ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างมาก กว้างมากจริงๆ สามารถบรรจุกระเป๋าเดินทางได้เลย เดี๋ยวเรามาดูใต้นี้กันว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะมีชุดยางอะไหล่ชุดแม่แรงให้นะคะ แล้วก็มียางอะไหล่แบบนี้ให้เลย ครบครันมากๆ พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคะคันนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเม็ดอาร์คของประตูฝั่งนี้กันบ้างค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของเม็ดอาร์คฝั่งด้านขวานะคะ มาดูกันเลยที่ประตูหลังนี่ เดิมๆจริงๆคันนี้นะคะรถพร้อมใช้สุดๆเดี๋ยวพาไปดูที่ประตูด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ ท่านผู้ชมจะได้สบายใจนะว่าออกรถกับเซลมุกบิ๊กคาร์เนี่ยไม่มีย้อมแมวแน่นอนค่ะ นี่ เม็ดอาร์คแน่นๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ว่าน้องคันนี้เนี่ยภายในเขาสวยใหม่เอี่ยมยังไงบ้าง เรามาต่อกันที่ภายในนะคะ ภายในเนี่ยที่นั่งผู้โดยสารหรือคนขับเนี่ยกว้างมากๆสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ ได้หลายตำแหน่งเลย นอกจากนี้ยังมีเบาะด้านหลังตรงนี้ให้ด้วย คือ Camry เนี่ยเขาอำนวยความสะดวกเรื่องพวกนี้มากจริงๆ ทีนี้เรามาต่อกันที่ตรงคอนโซลนะคะ คอนโซลใหม่สวยมากๆเลยค่ะ แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานใด ๆ เลยสำหรับหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็มี Navigator ด้วย ตัวนี้เนี่ยรองรับทั้งระบบ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto นะคะ ยังไม่พอยังเป็นลำโพง JBL 9 ตำแหน่งนะคะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์สำหรับสายที่ชอบฟังเพลงหรือฟังวิทยุมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะแอร์เป็นแบบ 3 โซน ซึ่งจะเป็นโซนทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังที่สามารถเลือกปรับได้เองเลยนะคะ มี Nano E ก็คือระบบช่วยกรองอากาศนั่นเอง อำนวยความสะดวกสุดๆเลยคันนี้ นอกจากนี้นะคะเรามาต่อกันที่ตรงนี้เลย มีที่ชาร์จแบตนะคะ เป็นสาย USB ยังไม่พอ และยังมีตัวเสียบที่จุดบุหรี่แบบนี้ด้วย และด้วยความทันสมัยของเขานะคะ มี Wireless Charge ตรงนี้ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันซ่อนอยู่ด้วยก็คือช่องเก็บของด้านหน้านี้เอง คอนโซลนะคะ ใหม่มากๆ นี่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันให้ปรับโหมดถึง 3 โหมดด้วยกัน แล้วก็มี EV โหมด แล้วก็มีเบรกโฮนะคะ แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ ก็สามารถปรับความเย็นได้ตรงนี้ด้วย นี่ในกรณีที่แบบว่าอากาศร้อนๆสำหรับประเทศไทยแบบนี้นะ ได้ขึ้นรถมาแอร์ฉ่ำๆ มีแอร์จากด้านหลังอย่างเงี้ยคือมันสบายมากนะคะ มาต่อกันในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยคันนี้เนี่ยคือแบบ ใหม่มาก ใหม่มากจริงๆ นี่ขนาดรถ 5 ปีแล้วนะคะ ยังไม่พอไมล์คันนี้ อยู่แค่ไม่ถึงแสนโล คุณผู้ชม 97,169 กิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วทุกอย่างของเขาเนี่ยก็จะโชว์ขึ้นตรงนี้ คุณสามารถปรับได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยยังมี Head Up Display นะคะ คือเวลาผู้ขับขี่เนี่ยมองตรงไปตรงนี้เนี่ยพอเรากดถ้าเรากดเปิดเอาไว้ เราจะมองเห็นสะท้อนกระจกแบบนี้เลยว่าเราขับอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่ แต่ถ้านั่งตรงอื่นเนี่ยจะไม่เห็นนะคะ ตรงนี้พวงมาลัยนะคะมี paddle shift นะคะ แล้วก็เป็นปุ่ม multi function เยอะมากๆ ตรงนี้นะคะมี memory seat ถึง 2 ตำแหน่งเลยทีเดียว เราก็สามารถปรับองศาของกระจกด้านหน้าได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ กระจกมองข้าง แล้วก็เป็นกระจกออโต้นะคะ 4 ตำแหน่งเลย คือแบบว่าเขา ให้ความสะดวกสบายมากๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็สวยหรูอารมณ์แบบผู้บริหารมากๆนะคะสำหรับที่แบบหนุ่มสาวยุคนี้หรือว่าผู้ใหญ่หน่อยก็คือคันนี้ตอบโจทย์มากๆ แล้วเดี๋ยวมุกพาไปดูด้านหลังกันค่ะว่าเขาจะนั่งสบายขนาดไหน ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ กว้างมากทุกคนดู มุกสูง 164 เซนติเมตรนะคะ ยังมีพื้นที่legroom แล้วก็headroom แบบเหลือๆเหลือเฟือมากๆ คือแบบนั่งสบายจริงอะคันนี้ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีแอร์ตอนหลังนะคะ อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ให้ความสะดวกด้วยการมีที่เสียบ USB สำหรับให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยชาร์จแบตด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีม่านตรงนี้ด้วยในกรณีที่แบบวันนี้แดดร้อนจังเลย แล้วก็ปิดไปเลยค่ะ นี่ แต่เราไม่ต้องปิดเยอะนะคะ เดี๋ยวหน้ามืด ทีนี้นะคะ เรามาดูฟังก์ชันตรงนี้เขา เยอะมาก ลูกเล่นเขาเยอะมากจริงๆ นี่ ตรงนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นตัว Premium Luxury นะคะ เขาก็จะมีตัวปรับนะคะ เยอะมาก ทั้งแบบว่าปรับองศาของเบาะที่นั่งด้านซ้ายด้านขวานะคะ นี่ ถ้าสมมติว่า มันเมื่อยแล้วก็เอนไป เราอยากเงยขึ้นมาหน่อย แล้วก็กดปรับตรงนี้ได้ตามสบายมากๆ แล้วก็ทั้งมีปุ่มเปิดปิดปรับโหมดนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนตัววิทยุ เปลี่ยนตัวฟังก์ชันข้างหน้าเนี่ย คนนั่งด้านหลังเนี่ยสามารถปรับได้เลย ในกรณีที่เราแบบขับรถให้คุณพ่อคุณแม่นั่ง หรือว่าเป็น feel แบบผู้บริหารนั่งก็สามารถจัดการตรงนี้ได้หมดเลย นอกจากนี้นะคะยังมีม่านด้านหลังด้วย ชื่อนี่ทุกคนดู เมื่อก่อนเนี่ยบางคันก็คือจะต้องปรับจากด้านหน้านะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยไม่ต้อง คนที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็สามารถปรับได้อย่างแบบสบายเลย สะดวกสบายมากๆจริงค่ะคันนี้ตอบโจทย์มากเลยอะฟังก์ชันเขาเยอะมากๆเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวยังไม่พอเดี๋ยวมุกพาไปดูต่อกันที่ห้องเครื่องกันค่ะ เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ คันนี้เนี่ยห้องเครื่องสวยใหม่เอี่ยมมากๆเลยนะคะ ดูได้เลยที่ว่าหัวน็อตเนี่ยเดิมๆนะคะ ไม่มีการขันไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้น นี่นะคะ จุด mark สียังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ใหม่ๆเลยคันนี้เทียบกับป้ายแดงได้เลย ตรงนี้ในส่วนของไฟหน้าก็ไม่เคยมีการถอดเปลี่ยนนะคะ เครื่องเนี่ยสภาพใหม่มากๆเดี๋ยวเรามาดูกันที่หัวน็อตฝั่งนี้บ้างค่ะ สวยใหม่เอี่ยมจริงๆคันนี้ พวกสติกเกอร์คำเตือนอะไรต่างๆนะคะ ยังอยู่ที่เดิมเลยค่ะท่านผู้ชม คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 4 สูบนะคะ ขนาด 2,487 ซีซี 211 แรงม้านั่นเอง เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะกับไฟฟ้า ซึ่งตอบโจทย์กับคนสมัยนี้ในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างกันต่อนะคะ ว่าช่วงล่างเขาจะสวยใหม่เอี่ยมแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ช่วงล่างนะคะของ Camry คันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันที่ยางนะคะ ยางเนี่ยเป็นปี 22 ดูเลยว่าอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้าง แต่ว่ายางเนี่ยยังไม่แตกลายงานเลยค่ะ นี่ตรงนี้โช้คนะคะ นี่มาดูโช้คก็ไม่มีการรั่วซึมใด ๆ เลยปกติมาก สปริงก็ยังแข็งแรงอยู่จุด mark ของเม็ดสีเนี่ยก็ยังตรงกันอยู่เลยนะคะ ภายใต้ช่วงล่างเขาเนี่ยสภาพคือดีมากๆ ไม่มีร่องรอยของการครูดนะคะ หรือว่าไม่มีสนิมของน้ำท่วมเลย นี่ขึ้นหอยโชว์ให้ทุกคนเห็นแบบนี้เลย ว่ารถของเรานะคะ การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือกอไม้นะคะ ถ้าสมมุติว่าท่านใดเอาไปตรวจพบเจอเนี่ย ทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยค่ะ ในส่วนของล้อหน้านะคะ นี่ปีกนกก็ยังปกติอยู่เลยนะคะเพลา โช้คหน้าต่างๆนะคะ นี่ไม่มีร่องรอยของการรั่วซึม สภาพเขาเนี่ยดีมากๆเลย ช่วงล่างแน่นมากนี่ยางนะคะทั้ง 4 ล้อเป็นของ Bridgestone นะคะ ปี 22 แล้วเดี๋ยว มุกพาไปดูการ test drive กันต่อค่ะ ไปกัน เป็นยังไงกันบ้างคะกับการดูห้องเครื่องแล้วก็ช่วงล่างไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่มุกจะพาทุกคนเนี่ยไป test drive ด้วยกัน แต่ก่อนอื่นตะกี้มุกลืมบอกว่าคันนี้เนี่ยเขามีซันรูฟด้วยนะคะ สำหรับสายท่องเที่ยวนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มาก นี่ เกิดแบบไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาอยากรับบรรยากาศธรรมชาติเต็มที่ซันรูฟก็มีให้นะคะคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวมุกพาไปต่อว่าฟังก์ชันต่างๆในการขับ น้ำหนักพวงมาลัยของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปกันค่ะ โหคันนี้ออกตัวนิ่มมาก พวงมาลัยก็เบามากนะคะอ้าวรู้แล้วลืมอะไร ลืมคาดเข็มขัดค่ะ Safety First นะคะทุกคน คันนี้คือเขาขับแบบนุ่มมากจริงๆอะทุกคนเสียงเครื่องก็คือเงียบมาก ด้วยความที่เขาเป็นไฮบริดนะคะ ถ้าความเร็วยังไม่ถึงเกณฑ์ของเขาเนี่ย เขาก็จะยังเป็นไฟฟ้าให้อยู่ ซึ่งประหยัดน้ำมันสุดๆเลยอะ ชื่อ เสียงเขาเงียบมากเลยนะคะคันนี้ พวงมาลัยก็เบามาก นิ่มมากๆ คันนี้เนี่ยตามสเปคเขานะคะ จะ การอัตราการเผาผลาญน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตรเลย ซึ่งมุกมองว่ามันประหยัดมากๆเลยอะค่ะ ในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้อะไรที่เรา save ได้นะคะ เราก็ save ไปก่อน สำหรับท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ไว้ใจรถไฟฟ้าขนาดนั้น มุกมองว่าการใช้แบบกึ่งไฟฟ้ากึ่งน้ำมันอย่างเงี้ยคือตอบโจทย์มากๆ การเบรกการอะไรโอ้เบรกนิ่มมากเลยค่ะ feel ผู้บริหารจริงๆนะคันนี้ต่อให้แบบจะเป็นผู้บริหารหรือไม่จะเป็นแม่ค้าออนไลน์จะเป็นอะไรก็คือสามารถออกได้นะคะคันนี้ ออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ โดยเฉพาะลูกค้าที่มีเครดิตเนี่ยสามารถใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็มาออกรถที่นี่ได้แล้วนะคะ อัตราการเร่งเครื่องของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างพุ่งดีนะคะ แล้วโตโยต้าเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องแอร์ฉ่ำมากจริงๆพวงมาลัยนิ่งมากทุกคนดู ว้าว ขับสบายสุดๆเลยค่ะคันนี้มุกการันตีเลย ถ้ายิ่งแบบว่าขับทางไกลนะ คือมันแบบตอบโจทย์มาก ชื่อ กลับมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคาค่างวดค่าสินสอดของน้องคันนี้กันค่ะ ว่าราคาจะน่ารักขนาดไหน เป็นยังไงกันบ้างคะกับน้อง TOYOTA CAMRY 2.5 HV PREMIUM ปี 19 คันนี้ น้องเนี่ยสวยมากๆการันตีเลย ถ้าท่านใดที่สนใจนะคะ มุกแนะนำให้เข้ามาชมรถคันจริงได้ที่เต็นท์บิ๊กคาร์ของเราเลย ริมถนนกาญจนาภิเษกเขตบางแคนะคะ สำหรับคนที่รอคอยค่าตัวน้องนะคะ คันนี้อยู่ที่ 969,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 16,224 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองสำหรับคนที่รายได้ประมาณ 30,000 กว่าบาทเนี่ยก็สามารถมาออกรถแบบฟรีดาวน์คันนี้ได้เลยนะคะ เราเนี่ยมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ จัดส่งด้วยรถสไลด์ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะคะ แล้วก็ฟรีขัดสีเคลือบแก้วจำนวน 2 ครั้ง สมมุติลูกค้าใช้ไปสักปีนึงเนี่ยสามารถนำกลับมาขัดสีเคลือบแก้วได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าในครั้งแรกนะคะ เราจะทำให้แล้วก่อนวันส่งมอบเลย นอกจากนี้เนี่ยยังมีประกันนะคะ เครื่องเกียร์กล่องคอมเพรสเซอร์ระบบไฟอีก 183 รายการที่ทางเต็นท์เนี่ยจัดฟรีให้เลยนะคะ เป็นจำนวน 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลนั่นเองสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหรือว่าทักหรือโทรหาเซลมุกตามเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Big Car Review ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.